ทำไมถึงต้องมาเสียภาษีนะครับ สวัสดีครับ MultiBox ก่อนความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะเพื่อนๆผมมี gadget ที่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ แต่ต้องบอกว่า gadget ชิ้นนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเคยใช้งานกันมาแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันออกมาสักพักหนึ่งแล้วละแต่ว่าผมเองเนี่ยเพิ่งได้มีโอกาสใช้นะครับนี่ฮะ ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้นะครับนี่นะเพื่อนๆ ตัวเนี้ย มันคือตัวที่เหมือนกับว่าเรา เอ่อแขวนติดไว้กับตัวผนังในห้องน้ำหรือว่าในห้องครัวต่างๆนะเป็นอุปกรณ์ที่ไว้ติดตั้งกับมือถือนะครับ หมายถึงว่าเวลาเราจะไปในห้องน้ำหรืออุปกรณ์การใช้งานต่างๆเนี่ยเนี่ยเหตุผลที่ผมต้องติดตั้งเห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยคือภรรยาผมเองเนี่ยเวลาเขาจะทำกับข้าวหรือจะอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเดินถือโทรศัพท์หรือไม่ก็วางหาที่วางตามจุดต่างๆแต่มันวางไม่ได้ไงมันวางปุ๊บอาจจะหล่นได้หรือว่าเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ผมก็เลยต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้เพื่อนๆในการที่ซื้อมาให้เขาติดตั้งไว้ในห้องครัว หรือแม้กระทั่งในห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะเลือกใช้ในรูปแบบไหน แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูว่ามันใช้งานง่ายแค่ไหนนะครับ ในส่วนราคานะครับ ก็อย่างตัวนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยหกสิบกว่าบาทรวมค่าส่งแล้ว ตัวนี้ก็ประมาณ ร้อยนิดๆรวมค่าส่งแล้ว แต่จริงๆราคามันพอๆนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้อาจจะดูมีแพ็กเกจ ตัวนี้ไม่มีแพ็กเกจนะครับ ตัวนี้หมุนได้ปรับหมุนได้เลย ส่วนตัวนี้เนี่ย จะต้องติดไว้แบบนิ่งๆแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ เผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ได้ครับสำหรับคลิปเล็กๆวันนี้นะครับ สำหรับตัวกล่องติดผนังตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคา สี่สิบ กว่าบาทนะเพื่อนๆ บวกค่าขนส่งแล้วก็อยู่ประมาณ หกสิบ กว่าบาทนะครับ สำหรับในส่วนของวัสดุนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกแบบลักษณะเหมือนกับ ดูเหมือนกับกรอบนะครับ ไม่ได้ดูเหมือนกับดูเหนียวนะฮะ ก็ตรงนี้ต้องควรระวังนิดนึงครับ ถ้าหากตกเนี่ยอาจจะเกิดการแตกหักได้เลยนะครับ แต่ในส่วนของเรื่องการใช้งานก็ถือว่าทัชใช้งานได้ปกติดีเลยนะครับ ผมทดสอบเสียงที่ออกมาจากกล่องนะครับ ก็ถือว่าเสียงชัดเจนดีนะครับ เผลอๆเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนกับดังกว่าปกติอีกสักนิดหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในกล่องมันทำให้กังวานขึ้นหรือเปล่านะฮะ
ต้นของประเทศไทยก็ว่าได้นะ
สำหรับตัวกล่องติดผนังตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวแกนหมุนด้วยนะเพื่อนๆ ที่ผมได้มานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ บวกค่าขนส่งแล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้ราคาถูกกว่านี้ก็ได้ครับ ต้องลองดูในช่วง flash sale นะครับ วัสดุเนี่ยถือว่าเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างเกรดดีพอสมควรนะครับ นี่นะครับ เท่าที่เห็นตรงนี้เลย แล้วก็การทัชสกรีนเนี่ยก็ลื่นไหลปกตินะครับ
Lazada หน้าจอ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว วัดหัวใจวัดออกซิเจนในเลือดประเภทเป็นหรือเปล่านะครับ ลองกดวัดดูได้เลยนะครับ จี พี เอส นะครับ
ส่วนตัวตรงนี้นะครับก็คือตัวแกนหมุนที่ผมพูดถึงนะครับ ตรงนี้ก็สามารถติดใช้งานได้นะครับ แต่เท่าที่ผมทดสอบนะครับ ตัวกาวในการติดของตัวแกนหมุนตัวนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยเหนียวนะครับ ต้องลองหาตัวกาวสองหน้าแบบใหม่นะครับ มาติดดูนะครับเพื่อจะเหนียวขึ้น ส่วนตัวหลักนะครับคือแถบกาวใหญ่ตัวนี้ที่ติดตัวกล่องเนี่ยถือว่าเหนียวมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับนี่นะครับติดง่ายแล้วก็เหนียวมากๆเลย ในส่วนการทัชสกรีนนะครับก็ทำได้แม่นยำแล้วก็ลื่นไหลพอสมควรเลยนะครับ
อันนี้เป็นคู่แข่งกันเลยนะเพื่อนๆ
สำหรับมือถือที่ผมทดสอบอยู่ตอนนี้นะครับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับเพื่อนๆแต่ผมมองว่ามันสามารถใช้ขนาดหน้าจอได้ถึง เจ็ด นิ้วเลยนะครับ สำหรับการทดสอบการกันน้ำนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยผมใช้น้ำฉีดเข้าไปในระดับความแรงที่ไม่ใช่ปกตินะครับเพราะถ้าปกติเนี่ยอาจจะเป็นน้ำสาดน้ำกระเซ็นทั่วๆไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีน้ำเข้านะครับแต่ผมทดสอบให้เพื่อนๆเห็นว่าเออถ้ามันรุนแรงขนาดนี้มันจะเข้าหรือเปล่าเข้านะครับแต่ถือว่าเล็กน้อยมากๆเลยเพื่อนๆลองดูแล้วกันครับ ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่าถ้าเป็นระดับน้ำปกตินะครับก็สามารถกันน้ำได้อย่างแน่นอนครับ
ราคาไม่แพงนะเพื่อนๆ แล้วก็อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับ ไม่มากก็น้อย เพราะอย่างน้อยเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเดินถือเอ่อติดไว้เลยบางทีเนี่ยเราจะดูรายการทำอาหารแล้วก็ทำตามแบบเขาเนี่ยเราก็สามารถดูได้จอที่เราติดไว้ได้เลยตรงนี้นะครับ รับรองว่าผมว่ามันสะดวกมากๆเลยนะครับเพื่อน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Multibox นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทำงานเล็กๆของผมด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
Come on. Come, come, come.
Multibox.